สวัสดีครับ กลับมาพบกับรายการ Daily Wealth Podcast ประจำวันพฤหัสที่ เก้า ธันวาคม ดัชนีดาวโจนส์ตลาดหุ้นสหรัฐปิดบวกเมื่อคืนนี้ ซึ่งขานรับรายงานที่ว่าวัคซีนของบริษัทไฟเซอร์และไบโอเทคจำนวน สาม โดส มีประสิทธิภาพสูงในการสร้างภูมิต้านทานไวรัสโควิด สิบเก้า สายพันธุ์โอไมครอน โดยข่าวดังกล่าวช่วยหนุนประโยชน์จากการเปิดเศรษฐกิจ ซึ่งรวมถึงหุ้นสายการบินและกลุ่มเรือสำราญ โดยดัชนีดาวโจนส์ปิดบวก ศูนย์จุดหนึ่งศูนย์เปอร์เซ็นต์ ดัชนี เอส แอนด์ พี ห้าร้อย ปิดบวก ศูนย์จุดสามหนึ่งเปอร์เซ็นต์ และดัชนี NASDAQ ปิดบวก ศูนย์จุดสี่สองเปอร์เซ็นต์ จากผลการทดลองเบื้องต้นบ่งชี้ว่าการฉีดวัคซีนเข็มกระตุ้นช่วยเพิ่มภูมิต้านทานของแอนติบอดีได้ถึง ยี่สิบห้า เท่า เมื่อเทียบกับการฉีดวัคซีนเพียง สอง เข็ม โดยการฉีดวัคซีนเข็มที่ สาม ได้ลดความสามารถในการต่อสู้ของไวรัสสายพันธุ์โอไมครอนลงเหลือเท่ากับไวรัสสายพันธุ์ดั้งเดิม ซึ่งร่างกายสามารถสร้างภูมิต้านทานด้วยการฉีดไวรัสเพียง สอง เข็ม นอกจากนี้สำนักงานสถิติของกระทรวงแรงงานสหรัฐมีการเปิดเผยผลสำรวจการเปิดรับสมัครงานและอัตราการหมุนเวียนของแรงงาน พบว่าตัวเลขการเปิดรับสมัครงานซึ่งเป็นมาตรวัดอุปสงค์ในตลาดแรงงานเพิ่มขึ้นสู่ระดับ สิบเอ็ดจุดศูนย์ ล้านตำแหน่งในเดือนตุลาคม สำหรับตลาดหุ้นยุโรปในคืนที่ผ่านมามีการปิดปรับตัวลดลงหลังจากปรับตัวขึ้นมา สอง วัน โดยหุ้นกลุ่มเทคโนโลยีและกลุ่มสินค้าหรูหรานำตลาดร่วงลงตลาดยังถูกกดดันจากความวิตกกังวลเกี่ยวกับประสิทธิภาพของวัคซีนที่มีอยู่ในการป้องกันไวรัสโอไมครอน และยังถูกกดดันจากความกังวลที่ว่าประเทศอังกฤษจะออกข้อจำกัดใหม่อย่างเร็วที่สุดในวันพฤหัสนี้ เพื่อเป็นการควบคุมการแพร่ระบาดของไวรัสโควิด สิบเก้า สายพันธุ์โอไมครอน รวมถึงนักลงทุนยังจับตามองการประชุมของธนาคารกลางรายใหญ่ๆในสัปดาห์หน้า เพื่อหาสัญญาณบ่งชี้ว่าผู้กำหนดนโยบายจะเริ่มถอนมาตรการกระตุ้นเศรษฐกิจเมื่อใดโดยดัชนียูโรสต็อกหกร้อยปิดลบ ศูนย์จุดห้าเก้าเปอร์เซ็นต์ ดัชนี ซี เอ ซี สี่สิบ ตลาดหุ้นฝรั่งเศสปิดลบ ศูนย์จุดเจ็ดสองเปอร์เซ็นต์ ดัชนีฟุตซี่หนึ่งร้อย ตลาดหุ้นลอนดอนติดลบ ศูนย์จุดศูนย์สี่เปอร์เซ็นต์ และดัชนี ดัค ตลาดหุ้นเยอรมันปิดลบ ศูนย์จุดแปดศูนย์เปอร์เซ็นต์ มาต่อกันที่ตลาดหุ้นเอเชียที่ส่วนใหญ่ปิดตัวในแดนบวก เนื่องจากนักลงทุนคลายความวิตกกังวลกับความรุนแรงของโควิด สิบเก้า สายพันธุ์โอไมครอน ในส่วนของตลาดหุ้นจีนยังคงได้รับปัจจัยสนับสนุนต่อเนื่องจากการที่ธนาคารกลางจีนประกาศปรับลดสัดส่วนการกันสำรองของธนาคารพาณิชย์สำหรับสถาบันการเงินทุกแห่ง โดยข่าวดังกล่าวช่วยหนุนหุ้นกลุ่มสินค้าผู้บริโภคและกลุ่มผู้ผลิตชิปดีดตัวขึ้นอย่างแข็งแกร่ง โดยตลาดหุ้นญี่ปุ่นดัชนีนิเคอิปิดบวก หนึ่งจุดสี่สองเปอร์เซ็นต์ ตลาดหุ้นเกาหลีใต้ปิดบวก ศูนย์จุดสามสี่เปอร์เซ็นต์ ดัชนีฮั่งเส็งตลาดหุ้นฮ่องกงปิดบวก ศูนย์จุดศูนย์หกเปอร์เซ็นต์ ดัชนีเซี่ยงไฮ้คอมโพสิตตลาดหุ้นจีนปิดบวก หนึ่งจุดห้าศูนย์เปอร์เซ็นต์ สำหรับตลาดหุ้นไทยเซ็ตอินเด็กซ์ของบ้านเราสามารถปิดบวกได้ที่ ศูนย์จ จุดห้าหกเปอร์เซ็นต์ มาปิดท้ายกันที่ราคาทองคำและน้ำมันนะครับ สัญญาทองคำโคเมกติดลบ ศูนย์จุดศูนย์หกเปอร์เซ็นต์ ซึ่งมีการชะลอตัวลงหลังจากความวิตกกังวลเกี่ยวกับไวรัสโควิด สิบเก้า สายพันธุ์โอไมครอนเริ่มบรรเทาลง ขณะที่นักลงทุนจับตาการเปิดเผยดัชนีราคาผู้บริโภคเดือนพฤศจิกายนของสหรัฐในวันศุกร์นี้ รวมถึงการประชุมของธนาคารกลางสหรัฐและธนาคารกลางยุโรปในสัปดาห์หน้า ส่วนสัญญาน้ำมันดิบ ดับเบิลยู ที ไอ ปิดบวก ศูนย์จุดสี่สามเปอร์เซ็นต์ โดยสัญญาน้ำมันดิบยังคงปิดที่ระดับสูงสุดในรอบ สอง สัปดาห์ เนื่องจากนักลงทุนคลายความกังวลเกี่ยวกับไวรัสโควิด สิบเก้า สายพันธุ์โอไมครอน หลังมีรายงานว่าวัคซีนของบริษัทไฟเซอร์และไบโอเทคจำนวน สาม โดสมีประสิทธิภาพสูงในการสร้างภูมิต้านทานไวรัสสายพันธุ์โอไมครอน สำหรับกลยุทธ์การลงทุนและกองทุนแนะนำประจำสัปดาห์นี้ เรายังคงแนะนำให้นักลงทุนเน้นการกระจายการลงทุนอย่างระมัดระวัง โดยให้แบ่งเงินลงทุนออกเป็น สองถึงสาม ก้อน ซึ่งตลาดหุ้นทั่วโลกได้มีการปรับตัวลดลงแล้วประมาณ ห้าถึงสิบเปอร์เซ็นต์ จึงเป็นจังหวะเข้าซื้อสะสมในกองทุนเปิดเช่น กองทุนเปิด วัน ยู จี จี กองทุนเปิด ที เอ็ม บี จี คิว จี กองทุนเปิด เค เอฟ เอช ยุโรป กองทุนเปิด ยู โอ บี เอส เอส ซี และนี่คือทั้งหมดของรายการในวันนี้ และพบกันใหม่ในวันพรุ่งนี้กับทีม Wealth Advisory by CIMB THAI Bank สำหรับวันนี้ขอขอบคุณและสวัสดีครับ